ท่าน ประธานรัฐสภาที่เคารพ ผมนายสงครามกิจเลิศไพโรจน์ หัวหน้าพรรคเพื่อชาติในฐานะ สมาชิกรัฐสภา ผมได้อ่านคำร้องของรัฐบาล ที่จะให้เปิด รัฐสภาสมัยวิสามัญ ตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งหกห้า ผมอ่านแล้วก็ตกใจครับ เพราะปัญหาหลัก ที่จะปรึกษา หารือกันนั้น กลายเป็นต้นเหตุของปัญหาซะอีก เช่น บอกว่าเด็กเยาวชนทั้งหลายมาชุมนุมมาเรียกร้องให้แก้รัฐธรรมนูญ และให้นายกลาออก แต่ท่านนายกบอกว่าการชุมนุมทำให้เกิดโควิดระบาดได้การชุมนุมไปขัดขวางเส้นทางเสด็จพระราชดำเนิน ขึ้นต้นมาท่านก็กล่าวหาเด็กๆหรือจะจะเรียกอีกทีหนึ่ง ก็คือบอกว่าท่านชวนทะเลาะกันแล้วแล้ว ผมอยากให้ท่าน นะครับที่จะให้รัฐบาลโดยเฉพาะท่านนายก ช่วยมีวุฒิภาวะมากกว่านี้หน่อย นะ การปรึกษาหารือในวันนี้ หากช่วยการแก้ไขผมเชื่อว่าเราจะได้มอบมรดกดีๆไว้ให้ลูกหลานในวันข้างหน้า หาก เอาการประชุมวันนี้เพื่อเป็นการซื้อเวลา พอเกิดวิกฤตปัญหามากๆเข้าสุดท้ายรัฐบาลที่มีรากเหง้ามาจากการยึดอำนาจและสืบทอดอำนาจก็จะกลายเป็นทรราชในที่สุด ท่านประธานที่เคารพครับ ต้นตอของปัญหาก็คือหนึ่งคือการยึดอำนาจ อันที่สองคือการร่างร่างรัฐธรรมนูญเพื่อสืบทอดอำนาจ ท่านไม่ใช่แค่อยู่ยาวนะครับ แต่ท่านอยู่จนเบื่อเลยครับ สาม ท่านบริหารบ้านเมืองเสียหายย่อยยับ สร้างหนี้สินให้ลูกหลานมากกว่า ยี่สิบสาม ล้านล้าน หาก มีรายได้ที่ยังเป็นสถานการณ์เป็นเช่นนี้อยู่ เราจะต้องใช้หนี้ถึง แปดสิบเจ็ด ปี สี่ ข้ออ้างที่ท่านยึดอำนาจบอกว่า จะปกป้องสถาบัน แต่สถาบันได้รับผลกระทบมากกว่ารัฐบาลใดๆที่ผ่านมาเสียอีก แต่ท่าน โดยเฉพาะท่านนายกยังนิ่งเฉยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีการแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง แต่เดิมนั้นมันเป็นเรื่องสีเสื้อ ปัจจุบันเกิดความแตกแยกกันทุกหย่อมย่า มากกว่ารัฐบาลใดๆที่ผ่านมา ท่านก็อ้างว่า ท่านมาเพื่อแก้ไขปัญหาคอร์รัปชัน และการประพฤติมิชอบ ท่านเห็นไหมว่า ตั้งแต่มีรัฐบาลชุดนี้ ท่านไม่เคยดำเนิน คดีคนใกล้ชิดเลย หากท่านจวนตัวหนี หลีกหนีไม่พ้น การดำเนินคดี ท่านก็จะแตะทวง ทอดเวลาให้หน่วยงานสอบเพิ่มเติม จนคนลืมกันหมด พอมีคนถามกันมากๆเข้าท่านก็บอกว่ารัฐบาลก่อนก็มีคอร์รัปชันเช่นนี้เช่นเดียวกัน สรุปว่าท่านยิ่งอยู่นานปัญหาก็ยิ่งบานปลาย ในระหว่างที่ท่านบริหารประเทศ หน่วยงานความมั่นคง ที่ ของท่านนี่แหละ ที่จะคอย จัดทำข้อมูลทะเบียน ผู้นำกลุ่มต่างๆ หากใครเคลื่อนไหว ตรงข้ามกับรัฐบาล ก็จะมีทหารและฝ่ายความมั่นคงไปคุกคามถึงบ้าน หากพ่อค้านักธุรกิจออกความเห็นขัดแย้งก็จะโดนตรวจสอบภาษี ตลอดจนถึงการทำธุรกรรม เพื่อเล่นงานเขา พวกข้าราชการไม่ว่าในระดับท้องถิ่นหรือว่าข้าราชการประจำ หากมีการรายงานว่าใครเคยทำงานให้รัฐบาลชุดก่อน ก็จะถูกเอามาเก็บเข้ากรุ ลดบทบาท โดยไม่คำนึงว่าเขามีความรู้ความสามารถ แค่ไหน มันจึงเหลือแต่คนประจบสอพลอ จึงทำให้การบริหารบ้านเมืองของท่านไม่ประสบความสำเร็จยังไงครับ ถึงแม้ท่านจะหว่านเม็ดเงินมหาศาล สร้างพระหนี้สินมากมายก็ตาม แต่ก็มีนะครับมีสิ่งหนึ่งที่ท่านประสบความสำเร็จที่ขึ้นชื่อลือชาที่สุด ก็คือเรื่องการคุกคามประชาชนที่ไม่เห็นด้วยกับท่านนั่นไง ลูกหลานที่เจริญเติบโต มาในแผ่นดิน เจอแววตาแห่งความหืดแห้ง แร้นแค้น หวาดกลัว สิ้นหวังของพ่อแม่ผู้ปกครอง เขาก็ได้คุยกัน ที่โรงเรียนมหาวิทยาลัย เขาปรึกษากันถึงสาเหตุของปัญหา ก็คือ ความไม่เป็นประชาธิปไตย ที่เกิดจากการยึดอำนาจ และรัฐธรรมนูญที่รัฐบาลประยุทธ์บริหารภายใต้พรรคพวกของตนเอง ที่สั่งได้ จนเด็กเรียกรัฐบาลนี้ว่ารัฐบาลโจร ผมไม่ได้พูดเองนะครับ เพียงแต่สะท้อนให้ท่านสมาชิกฟัง เมื่อเด็กเอากลับไปพูด ที่บ้านก็โดนพ่อแม่ผู้ปกครองดุ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะโดนติดคุก จนเด็กเริ่มเกิดความสงสัย ว่าทำไมต้องติดคุก แล้วเข้าไปเปิด ในโลกออนไลน์ แล้วก็ได้ค้นคว้าถึงเรื่องประวัติศาสตร์แล้วพูดคุยกันถึงเรื่องประวัติศาสตร์ เด็กก็มองว่าปัญหามันอยู่ที่ไหน จะทำอย่างไร คงจะขอให้ผู้ใหญ่ไปแก้ก็คงไม่สำเร็จ เรื่องการชุมนุม ถึงลามปาม ลงลึกไปถึง เด็กมัธยมต้น วันนี้มีสอง ความเชื่อเกิดขึ้นแล้วในสังคม ก็คือ บอกว่ามีคนอยู่เบื้องหลังแล้วก็บอกว่าเด็กขาดประสบการณ์จึงหลงผิดหนำซ้ำบอกว่าประเทศนี้ ก็อยู่ อย่างนี้มานานแล้ว เขาจึงต้องเอาลูกหลาน เราไปขังคุก เพื่อให้กลัวไงครับ ปรากฏการณ์นี้ ว่าเด็กไม่กลัว เหตุการณ์จึงลุกลามไปกันใหญ่ จึงเกิดสถานการณ์ว่าติดคุกสิบคนเกิดคนเดินขบวนเป็นแสน เมื่อมาพิจารณาถึงข้อเรียกร้อง เรื่องการแก้รัฐธรรมนูญผมว่าอยู่ในวิสัยที่ทำได้ครับ แต่ผู้มีอำนาจ กลัวความกลัวกลัวที่จะคุมประเด็นไม่อยู่ ท่านก็อย่ากลัวกลัวนะครับ อย่าคิดไกล อย่ากลัวขนาดนั้น เราเดินกันไปเป็นขั้นเป็นตอนก็แก้ได้ครับ กรณีที่สอง คือการให้นายกประยุทธ์ลาออก ผมว่า มหาบุรุษที่ยิ่งใหญ่ของโลก ก็มาจากการเสียสละและ การรักประชาชน ทั้งนั้น ท่านประยุทธ์ก็รู้ ท่านจะเลือกทางไหน แต่หากรัฐบาลที่มีรากเหง้ามาจากการยึดอำนาจ เมื่ออยู่นานประชาชนทนไม่ได้ขับไล่ ก็จะกลายเป็นทรราชในที่สุด หนำซ้ำ ประชาชนยังสาปแช่งและยึดทรัพย์ดำเนินคดีเพราะคอร์รัปชัน เรื่องนี้ท่านต้องเลือกเอาเองนะครับ ว่าท่านจะเลือกเดินทางไหน กรณีที่สาม ก็คือการคุกคามประชาชน อย่าว่าแต่เด็กเลยนะครับ ผู้ใหญ่อย่างผมก็ถูกจับข้อหาช่วยปราบโกงการลงประชามติ ตั้งข้อหาขัดคำสั่งคสช.ที่ปล้นอำนาจมาจากประชาชน หนำซ้ำยังเอารถทหาร ไปจอดหน้าบ้านผม เพื่อ ให้เกิดความหวาดกลัวทุกวัน ผมขอให้เลิกเถอะครับเรื่องการคุกคามประชาชน ผมเห็นด้วยกับในเรื่องนี้นะครับที่จะมีการยกเลิกยกเลิกในเรื่องนี้อย่างมาก ส่วนเรื่องการปฏิรูปสถาบัน เด็กไม่ได้บอกว่าจะล้มสถาบัน แต่ก็มีการแปลความไปความหมาย ให้เป็นการล้ม แล้ว ปลุกระดมคนออกมาเพื่อต่อต้านความคิดเหล่านี้ บ้านเมืองมันจะสงบได้ยังไงครับ ถ้าทำแบบนี้ หากเรา ไม่มีเวทีจะคุยพรรคเพื่อชาติมีนโยบายตั้งแต่ต้นแล้วนะครับตอนหาเสียงเราก็บอกว่า ต้องมีเกาะกลาง คือมีพื้นที่ปลอดภัยเพื่อพูดคุยกัน ถ้าจำเป็น ก็เอาคนที่ไม่มีประโยชน์ ได้เสียทางการเมือง มาช่วยกันคิดมาช่วยกันทำ แล้วก็มาเป็นคนกลางในการที่จะมา คอยพูดคุยให้เรื่องนี้มันจบ เรื่องมันจะได้จบครับ สุดท้ายผมขอให้เลิกเสียทีครับ กับการหากินและได้ประโยชน์จากการทำธุรกิจ และตำแหน่งจนประเทศล่มสลาย เพราะความขัดแย้งด้วยการประจบประแจง ผู้มีอำนาจ คำพูดเดียวของพวกเด็กๆคำพูดหนึ่ง ก็คือเดี๋ยวพวกหนูจะสู้เอง มันเป็นอนาคตของพวกหนู มันสะท้อนใจเป็นอย่างยิ่งครับท่านประธานครับ แล้วหลายท่าน ก็อย่าไปหลอกผู้มีอำนาจว่าประเทศ ในตะวันตก นะฮะผมไม่อยากบอกชื่อประเทศนะครับประเทศหนึ่งที่พูดกันเนี่ย แล้วก็นักการเมืองคนนั้นนักการเมืองคนนี้ เป็นตัวการอยู่เบื้องหลัง วันนี้ เด็กๆไปไกลมากแล้วครับ ต่อให้ คนเหล่านี้ตายไปหมด เหตุการณ์ก็ไม่หยุดครับ มาวันนี้ เรามาช่วยการหาทางออก ให้ประเทศชาติ อย่าเอาเรื่องว่าใครถูกใครผิด มาคุยกันครับมันจะไม่จบ นะครับ ผมเกือบลืมบอกท่านนายกไปว่าอย่าเห็นแก่ตัว เพราะเสพติดอำนาจจนเพลิน ขั้นตอนการแก้รัฐธรรมนูญนั้นอย่าให้มันนานไปนะครับ แล้วลาออกเถอะครับ อย่าหลงตัวเองแล้วบอกว่าถ้าไม่ใช่ผมแล้วจะเป็นใครใครจะมาทำ เดี๋ยวปล่อยให้ฝ่ายการเมืองเขาจัดการกันเองได้ครับ บอกทหารกลับกรมกองกองอ่ากรม กอง เสียนะครับ แล้ว จัดพื้นที่พูดคุยกันเพื่อหาทางออกให้บ้านเมืองร่วมกัน นะครับบ้านเมืองจะได้ไปรอด ขอให้เห็นแก่ประเทศชาติ อย่างที่ท่านพูดจริงๆนะครับ ต้องขอขอบคุณท่านประธานครับ
ครับขอบคุณนะครับ